สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวว่าวนะครับ มื้อนี้สิไปปล่อยว่าวจุฬานะครับ หลังจากเมื่อวานปล่อยว่าวแม่ลูกใส่หาง คิดว่าแต่ลมมันสิแห้งมันลมมันเมิดยามเช้า หางมันหนักมันตก มื้อนี้สิมาปล่อยว่าวจุฬาที่มันบ่ได้ใส่หางนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปปล่อยแล้วมันสิว่าลมใกล้สิเมิดล่ะเพราะว่าลมสิมาประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็พอมีลมแล่นอยู่ปะ ไปเอาเสือกก่อนพี่น้อง ไปเอาเสือกก่อน ไปบันข้าวไป ตากล้องพยายามมือนิ่งๆไปกล้องมันถือบ่ได้สั่น
อยากเล่นลูกบอล
เสียงรถเสียงรถ
อยากเล่นลูกบอล
จอดก่อนจอดก่อน มาลงมา ลงมาบอลฮอลแลนด์คุณมือ มาครับตามมาครับบัดตามมา ตามมาเด้อ มาเด้อ น้องการยางไปก่อนละปุ่น น้องการยางไปก่อนล่ะ เฮาสิไป เฮาสิไป บอล บอลตั้งไว้พุ่นเลยครับ มา เอามาตากล้อง ถ้าเบิ่งว่า มันสิถึงลมบ่ ถ้าเบิ่งว่าวาวมันสิถึงลมบ่พี่น้อง เพราะว่าลมมันสิหมดเลย ลมมันสิหมดล่ะมันก็ลมมันสิหมด อาสนุอาจสิบ่ทันดังปานใดต้องรอประมาณทุ่มหนึ่งจังสิดัง สมุนมาหลายโตครับพี่น้องสามโต อันนี้ก็ว่าวครับติดไฟสองดวงมื้อมื้อนี้เขาติดไฟสองดวงเพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีบ่งติดว่าสิติดบ่นี้ดวงที่สามก็บ่ได้ติด ก็เลยเอาแค่สองดวง มื้อนี้ติดแค่สองดวง อ่ามีลมอยู่ลมทางมาอยู่นี่ พอดีเลยครับตาเว้นก็ไล่สิลงพอดีพุ่นตาเว้น เข้าแลนไปพอดีแหละตาเว้นลงพอดี เนาะตอนนี้ก็มีมีแดดอยู่ก็ยังเห็นหน้าอยู่เนาะ เห็นไฟอยู่ ก่อนอื่นพี่น้องครับ เข่งสนูก่อน ตั้งสนูขึ้นก่อน นะครับ นี่เอาเข่งสนูก่อน เบิ่งก่อนว่า เอาคางละ คางนี้แล้วเอาคางนี้บ่นี่ พยายามตั้งสนูให้มัน ซ้ำกันนะครับ ให้เสือกมันซ้ำกัน บ่ให้ข้างใดสั้นข้างใดยาวนะ เออได้ละตามละ ตั้งไว้ครับ มานี่ก็ทั้งที่ก็
เสียง เสียงที่สิ้นแบบพอมาฮ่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 า
เปิดไฟครับ
อืม มัน
เปิดไฟครับพี่น้อง ถ้าสามสีครับ เอาเกิน สามสีเลยครับ อันนี้มันแดงเขียวอยู่นี่ แดงเขียวน้ำเงินครับสามสีครับ แดงน้ำเงิน แดงเขียว แดงเขียวน้ำเงิน เรียบร้อยครับ ผูกเสือก
แดงน้ำเงินแดงเขียว
ผูกเสือก ผูกเสือกครับบาน ผูกเสือกเนาะ ปุ่นตะเว้นกำลังสิลง นะครับ แต่ว่าล่มเมดครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าล่มข้างเทิงล่มข้างเทิงมันสิมีบ่ น่าสิมีอยู่พ่อวาว พ่อวาวลอยโตได้นี่แหละประคองว่าวนะครับเนาะ หมุนสนูครับบัดนี้หมุนสนูไว้ หมุนสนูไว้ครับ หมุนสนูไว้ เออมีลมอยู่มีลมอยู่ โอเคโอเคโอเค ปล่อยเสือกไปครับพี่น้องมาเนี่ยเอาปล่อยเสือกไป มา ตากล้องนี่ตั้งกล้องเป็นตัวเด่นหน่อย แนมคนที่ละอ่าปล่อยเสือกมาครับเปิดไฟสเต็ปสามสเต็ป คือไฟแจ้งสาม แดงเขียวน้ำเงินเนาะแดงเขียวน้ำเงิน เดี๋ยวจะดึงขึ้นเลยครับ มา มา คนกวนก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย คนกวนก็มี โอ้ยช่วยนี่นะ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 อย่าไปหมุนสิหมุนเองมันสิดึงเสือกเขาต้องหมุนไปสิหมุนให้เสือกมันย่อนย่อนถ้าเสือกมันเค็งมันก็ดึงว่าวตันเนาะเขาก็ย่อนไปเรื่อยๆถ้าเสือกมันเค็งหมามันจะเลียนของเสือกเด้อครับเด้อเขาต้องย่อนเสือก
อุ้มนะเนาะ
มันไม่ได้ยินเสียงน้องกาถอย สายลมบ่ ทำนี่ก็พอมีลมอยู่หรอก อ้าวเออ
เป็นดังนะคะ
พอมีลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บางหนึ่งมีลมบ่เรียนดิ เอาไหม มันบ่มีลมทางเนาะ
เป็น
เพราะว่าคนกวนก็หลายหมากวนก็หลายครับพี่น้อง
อืม
อย่าดึงอย่าดึง ลมมาแล้วใบไม้ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปถึงปุ่มก่อนลมไปถึงปุ่มก่อน เออ ร่มแควประคองว่าวครับ มันสิอยู่ได้บ่นี่ เดี๋ยวปล่อยเสือกเบิ่งก่อน อ้าวปล่อยเสือกให้มันถึงลมก่อนก่อนพี่น้อง
ได้เวลาฝึกงาน ขอโทษที่ค่ะที่รบกวนได้เวลาฝึกงานคุณครูแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร่มแค่ประคองว่าวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวซ้ำนี่ก็ถึงลมมาเลยครับ เดี๋ยวห้าปล่อยเสือกไปเรื่อย
อ้าว จ๋า ไปเล่นได้จ้ะ
ปล่อยเสือกครับพี่น้อง ว่าก็อยู่พุ่นแหละครับถ้าก็ปล่อยเสือกไว้เรื่อยครับ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ว่าวทาร่มอยู่ครับ ร่มสิมาประมาณทุ่มหนึ่งครับ ป้าขับบัน ขึ้นไป กินข้าว พบกับเดี๋ยวยามเช้าเขาจะมาเก็บว่ามันสิสอดแจ้งบ่เด้อครับเด้อ อันนี้เขาแล่นประมาณหกโมงแลงนะครับหกโมงแลงเนาะ หกโมงแลงนะครับ ขุนบรรยากาศอีกเก่งเอ้ยบ่แม่นตะเวนกำลังลงครับตะเวนลงแล้วนะ เป็นแดงอยู่ครับ เอาก็แล่นเรียบร้อย ลมสิมาประมาณทุ่มหนึ่งแหละครับ อ่ะ ไป ไปกินข้าวเฮ้ามาเนี่ยน้องกาด หลังจากมื้อวานยามแลงนะครับ เฮาแล่นว่าวไว้โอ้พระมาพอดีครับ เฮาสิไปเก็บว่าวครับ ไปเบิ่งผลงานนะครับ พระอาจารย์มาพอดี ญาติโยมกำลังใส่บาตร ญาติโยมกำลังใส่บาตรครับ
ไปเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยเขาได้กี่เดือน มันหนาวเนาะ
พี่น้องบ้านโนนทองหลางนะครับกำลังใส่บาตรบ้าน โนนทองหลาง ตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับใส่บาตรยามเช้ากำลังหกโมงสามสิบครับตอนนี้ อ๋อ
แดงแดงแดง
ผมก็กำลังสิมาเก็บว่าวเนาะครับ
ไปเหมางานวันนี้สมบูรณ์ แถว เออสิบสองคนเนาะ
<laughs>
คนเนาะ บัวครับ บัว
อ่า หนาวบ่ครับหลวงตา หนาวบ่
โอ้สุดยอดเลย เย็น
มื้อนี้น้องผักกาด กำลังตื่นนอนอยู่ในผ้าห่มอยู่ครับ ผ่านหน้าบ้านไว้แล้วครับมื้อนี้บ่ได้ใส่บาตร หนาว แต่บ้านตาบ้านยายใส่อยู่ครับ เดี๋ยวเราสิลงไปเก็บว่าวครับบัดนี้ ไปเบิ่งว่าวที่เราแล่นไว้ว่างวานยามแลงเนาะ ว่าวน้องผักกาดกับน้องข้าวหอม แล่นไว้ เบิ่งผลงานนะครับ นี่ผู้วันนี้ครับ ตุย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  พูนครับ พูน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  โอ้จุฬาร้อยห้าสิบเซนครับ ไฟยังติดอยู่นะครับทั้งสองดวงครับสองหลอดครับ พูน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  เดี๋ยวสิได้เอาลงครับ สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวสิได้สาวลงเนาะ พ้อกันไปปลายเดือนมกราพุ่นนะครับ ต้นปลายมกราต้นกุมภาพุ่นแหละครับลมสิมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ส่งท้ายฤดูหนาวกันอีกรอบหนึ่งรอบขอพักว่าวก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวผมมาลงมาผมสิถ่ายเบิ่งอีกรอบครับ พูนครับไฟยังติดสองดวงสนูยังดังคือเก่ากุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกูเพราะว่าลมมันบ่แห้งครับสนูมันเลยบ่ขาดเนาะ ลมบ่แห้งปานใดสนูก็เลยบ่ขาดครับสวัสดีครับพี่น้องชาวครับ